เราไม่รู้ว่าหญิงหมอดูนี่ มีคติคืออะไร เปรตวิสัย พยากรณ์ไปส่งเดช นะปรุงแต่ง นะพระศาสดาเราปฏิเสธเลยปฏิเสธไม่ใช่ไม่ใช่เธอไม่มีเหตุผลนี่มิจฉาทิฏฐิพระองค์จึงบอกเนี่ยเธอกำลังเข้าใจผิดเป็นความเห็นผิด รู้ผิดเข้าใจผิด พระองค์จึงเรียกมิจฉาทิฏฐิ เราไม่เคยทราบว่าคติของผู้มีมิจฉาทิฏฐิคืออะไร นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย นะ หรือพระองค์ชี้ลงไปที่สองอย่างคือ นรก และกำเนิดเดรัจฉาน ตรัสกับคามินิสำหรับผู้มีมิจฉาทิฏฐิ เราก็เลยคิดว่าโอ้ไม่เป็นไรหรอกนะมิจฉาทิฏฐิเล็กๆน้อยๆนี่เราคิดเองกันหมดเลย แต่พอมาฟังคำของพระองค์ที่ตรัสไว้โอ้โห มิจฉาทิฏฐิเป็นเรื่องใหญ่ นะเป็นเรื่องขวางกั้นมรรคผลด้วยและเป็น เรื่องที่นำพาเราไปสู่นรกและกำเนิดเดรัจฉานสองคติที่ต้องได้แน่ๆเลย นะผู้พิพากษาตัดสินไม่เที่ยงธรรมคติคืออะไร เปรต บอกเอถ้าการอ้อนวอนเนี่ยมันสำเร็จจริงเนี่ย ใครเล่าในโลกนี้จะเสื่อมจากอะไรได้ นะ ทุกคนในโลกนี้ก็ไม่มีการเสื่อมแน่นอนทุกคนอ้อนวอนเป็นหมด ไหนอะไรล่ะศักดิ์สิทธิ์อย่างนั้นทุกคนเข้าไปหาสิ่งนี้นะ โยมคิดว่าคนพันคนเนี่ยเข้าไปหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันหนึ่งที่คนสมมุติกันขึ้นมาเนี่ยแล้วก็ พันคนเนี่ยบนกันหมดเลยสำเร็จพันคนไหม ไม่สำเร็จอยู่แล้ว แล้วผู้ที่ไม่สำเร็จเนี่ยอะไรบันดาลนะ หรือว่าติดสินบนไม่พอ ต้องเพิ่มมากขึ้น นะต้องบนมากขึ้นบ่อยครั้งขึ้นหรือยังไง คือเราเราขาดเหตุผลน่ะ เราไม่รู้อีกหลายเรื่องมากเลย แต่เรามารู้ได้เพราะว่าพุทธวจนะ